สวัสดีค่ะพบกับงวดนี้รวยค่ะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลย์สูตรคำนวณงวดต่องวดสดใหม่ฟรีๆแจกกันเน้นๆค่ะ สูตรจะเป็น 4 สูตร สูตรแรกจะเป็นหลักร้อยรางวัลที่ 3 บวกหลัก 10รางวัลที่ 1 หลักหน่วยรางวัลที่ 1 บวกหลักพันรางวัลที่ 2 หลักร้อยรางวัลที่ 2 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 2 และหลักหน่วยรางวัลที่ 3 บวกหลักร้อยรางวัลที่ 1 ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 86คูณ25 ค่ะ เท่ากับ 2150 38คูณ95 เท่ากับ 3610 79คูณ98 เท่ากับ 7742 ค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 2 4 7 3 0 1 5 และ 6 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น7บวก5เท่ากับ 12 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 2 ค่ะ0บวก3เท่ากับ 3 6บวก0เท่ากับ 6 และ2บวก1เท่ากับ 3 ค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้จะได้เป็น 2150 3610 7742 1345 1646 2363 และ 2473 ค่ะ ในส่วนนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆ3รางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ 2473 1146 และ 2363 ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนออกสูตรเลขเด็ดมาเลย์ในงวดที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 ก็ทำการจับคู่หน้าคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 23คูณ63 ค่ะ เท่ากับ 1449 16คูณ46 ค่ะ เท่ากับ 736 หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ24คูณ73 เท่ากับ 1752 เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 2 4 1 7 0 9 3 และ 5 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น7บวก4เท่ากับ 11 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 1 ค่ะ9บวก0เท่ากับ 9 7บวก6เท่ากับ 13 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 3 ค่ะ และ2บวก4เท่ากับ 6 แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น 1449 0736 1752 2417 0935 1936 และ 7546 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนเรียงสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มกันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะไอ้บอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดไว้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย